ตัดอย่างนี้ เวลาตัดเนี่ยเราจะตัดให้ถึงยอดอก แล้วมันจะกระเด้งออกมาเองโดยที่ไม่ต้องวัดว่าตรงนี้มันกี่เซนไม่ต้องวัดนะลูกนะมันออกมาเองโดยธรรมชาติของมันแล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยค่ะแปะเข้าไป
อ๋อคือขยายมันเลยใช่ไหมอาจารย์
อ่ามันก็ขยาย
มันมันจะมันจะออกไปฉีกขนาดไหนก็แล้วแต่
แล้วแต่มันอย่างนี้เขาเรียกว่าแยกเรียบแยกเรียบหมายความว่าแยกให้แพทเทิร์นเรียบนะคะ
อ่า ฮะ เรียบฮะ
แล้วเราก็ติดเทป พอเราติดเทปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะต้องมาขีดเกล็ดใหม่ ขีดเกล็ดใหม่เนี่ยนะคะเราก็จะวัดจากยอดอกเนี่ยลงมาประมาณสามเซน จากยอดอกลงมาสามเซนจะอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะขีดปลายเกล็ดปลายเกล็ดแหลมของเราต้องอยู่ที่นี่ ใช้จากเส้นล่างเป็นหลักนะคะ อย่างนี้แล้วก็อันนี้ที่เดิม ขีดมาอย่างนี้
คือจากจุดแบ่งครึ่งที่เดิมใช่ไหมอาจารย์ ที่เราแบ่งครึ่งเอาไว้อ่า
แบ่งอ่าแล้วก็ตัวนี้
อ่า
ตัวเนี้ยเป็นเกล็ดที่เราจะต้องเย็บ
อ่า
ครูไผ่ตัวนี้มีดาร์ทมาไม่มี ตัวนี้ไม่มี บางมีบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีเสื้อครูอะนะคะ อ่ะตัวนี้เราก็จะเย็บ เวลาเราเย็บตัวเนี้ยเราจะเย็บจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ถึงจุดนี้ไม่ได้ถ้าถึงจุดนี้ปุ๊บมันเลยหน้าอกเราไปนะคะแล้วจากนั้นเวลาเราจะตัดข้างเนี่ยเราก็พับนี่ลูกพับอย่างนี้ พับขึ้นมานะคะ พอเราพับขึ้นมาเสร็จแล้วเราจึงจะตัดแล้วเราจึงจะวางผ้าได้เนาะ ออกมาข้างเขาจะเป็นแบบนี้ขยักแบบนี้
อืม
นะคะ เท่านั้นตัวนี้ก็คือสมบูรณ์แบบแล้วถ้าเกิดว่าเวลาเราเสื้อแล้วเราจะมีการเย็บเกล็ดทรงด้านข้างเนาะอันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราตอนเราทำเนี่ยเราก็จะต้องสร้างอย่างเงี้ยทุกตัว ตอนนี้หนูเอาแพทเทิร์นตัวนี้ค่ะมาสร้างปกนี้นะคะเดี๋ยวครูจะสร้างให้ดู แล้วเราก็จะต้องวาดตามด้วยเนาะ นะถามว่าวันเราวาดตัวแรกกับปกตัวแรกที่เราวาดเนี่ยถามว่าวาดยากไหมยากค่ะ
ยาก
ที่มันยากเพราะว่ามือเรายังไม่ไปเนาะแต่เดี๋ยวเราวาดไป หลายๆตัวเข้าหลายๆแบบเข้าจริงๆแล้วการวาดปกที่เรียนกับครูเนี่ยนะคะ สมัยที่ครูเรียนเนี่ยครูจะบอกนะว่าวันเนี้ยครูไปเรียนบัวมา อีบัวตัวที่ครูเรียนวันนี้กลับไปบ้านเนี่ยครูทำเป็นสิบเลยนะคะ ครูจะต้องจำมันให้ได้ ครูต้องชนะมันไม่ใช่ครูแพ้มัน สมัยก่อนนะครูเรียนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ค่าเรียน ห้าพัน บาทไม่ใช่ถูกนะสมัยนั้น ค่าเรียนทองบาทละเจ็ดร้อย
อืมโอ้โห
ถูกไหมแล้วเดี๋ยวนี้บาทละสาม
สามหมื่น
สามหมื่นกว่าอ่า มาตีเป็นจำนวนจำนวน
ต้อง
เรียนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่าเรียนเดี๋ยวนี้เป็นแสน เนาะ อ่ะ